สวัสดีทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่อู่หรรษาค่ะ สวัสดีไปยังลูกค้า เอฟ ซี นะคะ ทั่วทั้งประเทศไทยแล้วก็ อ่า เอฟ ซี นะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ไปทำงานในต่างแดนทุกๆประเทศนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม วันนี้เรามาเจอกันนะคะ ที่อู่หรรษาค่ะ พามาชมรถแต่งสวยแต่งหล่อคันนี้นะคะ พร้อมให้ลูกค้าได้รับกลับไปไว้ใช้งานนะคะ คันนี้เป็นคัสซีนอกนะคะ ที่ราคาเบาที่สุดของคัสซีนอกนะคะ ก็คือรุ่นยี่ห้อฮีโน่เมกานะคะ หัวตอนเดียว หัวไม่มีที่นอนข้างหลังนะคะ ลูกค้า ติดเครื่อง Jo ห้า ดี นะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้า สี่สูบ คอมมอนเรลเทอร์โบค่ะ สเปครถศูนย์ไทยนะคะ ตัวนี้ แต่เป็นรถเก่าญี่ปุ่น เก่านอกใหม่ไทยนั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นหัวเดี่ยว Jo ห้า ดี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เทอร์โบ คอมมอนเรล ประหยัดน้ำมันดีค่ะ ลูกค้าคันนี้ เล่มทะเบียนนะคะ เป็นคัสซีนอก เล่มทะเบียนก็ออกพร้อมใช้งาน คันนี้ราคาเบาๆ พร้อมจบที่ เจ็ดแสน บาทนะคะ ได้ชุดแต่งตามภาพที่ลูกค้าเห็นตอนนี้เลย ยังว่างยังโสดนะคะ สร้างขึ้นเสร็จใหม่พร้อมทะเบียนเลยค่ะลูกค้า รับกลับพร้อมรับโอนได้เลย หรือว่าลูกค้าท่านใดนะคะ อยากจะจัดไฟแนนซ์ก็สามารถจัดโอนได้เลยนะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะ ทางร้านทำขึ้นเป็นสีชมพูแท็กซี่นะคะ สวยมาก จัดแต่งเต็มตัวนี้เป็นราวไฟสามชั้น แปลงหน้านะ เป็นโดมิเนเตอร์ แก้มมีไฟเลี้ยวเป็นแก้มวิกเตอร์นะคะ กันชนแต่งเป็นกันชนย้ำหมุดยื่นบังฝุ่นหน้าค่ะ กระจกแต่งจอจานนาซาเต็มราวนะคะ มิชลินติดให้สองตัวนะคะ ลูกค้า อ่า ติดเป็นฟิล์มดำนะคะ สวยงามมากๆค่ะ เล่มทะเบียนนะคะ ออกตามภาพเลยค่ะ ลูกค้า คันนี้สวยๆนะคะ มาฝากให้ได้รับชมรับกลับไปไว้ใช้งานกันนะคะ ถ้าท่านไหนมองหาราคา อ่า เจ็ดแสนนะคะ คันนี้เป็น อ่า ตัวเลือกตอบโจทย์ให้ลูกค้าเลยนะคะ ใช้งานดีประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ตัวนี้ สเปคกระบะคันนี้ทางร้านทำไว้นะคะ เป็นความยาว สามเมตรหกสิบ ระแนงสามไม้ ความสูงของเสาอยู่ที่ แปดสิบห้า เซน ส่วนความกว้างของกระบะนะคะ กว้างเสมอหัวตัวรถเลย คือหัวเมกาจะกว้างอยู่ที่ สองเมตรสิบสอง เซนนะคะ ลูกค้าตามนี้ อ่ะ สวยๆนะคะ มีฝาครอบล้อนะคะ ที่โปรโมชั่นเราแถมให้ลูกค้านะคะ เฉพาะขา อ่า ฝาครอบล้อก็ เจ็ดแปดพัน นะคะ ลูกค้าตัวนี้ แถมโปรโมชั่นพิเศษนะคะ รับต้อนรับฤดูการเก็บเกี่ยวต่อด้วยงานวิ่งดินที่จะถึงนี้เนาะ ถ้าท่านไหนอยากรับไปไว้ใช้งานอยู่ในขั้นตอนของการตัดสินใจ ฝากคันนี้ไว้พิจารณาด้วยนะคะ สวยมากๆ สีชมพูแท็กซี่ค่ะ ตัว ตัวนี้แต่งจัดเต็มให้นะคะ สวยๆมากค่ะ ไปดูภายในกันบ้าง ตัวนี้เป็นหัวเดียว แต่เราก็ใส่บันไดหัวเก๋งนะคะ ให้ลูกค้าทุกคันนะคะ ลูกค้า ตัวนี้ ภายในคันนี้นะคะก็สวยมากค่ะลูกค้าประมาณนี้เลย ล้างทำความสะอาดรอแล้วค่ะ เบาะคันนี้เราจัดเป็นเบาะแดงกลางขอบดำตะเข็บเหลืองให้ลูกค้านะคะ ตัวนี้ อ่าคอนโซลตรงแถบใส่วิทยุตรงนี้เราหุ้มให้นะคะ เป็นลายไม้ แล้วก็กรอบประตูตรงนี้กับมือจับตรงประตูเป็นลายไม้เข้าเซ็ตเครื่องเล่นนะคะ เชื่อมโทรศัพท์อ่าเชื่อมบลูทูธรับโทรศัพท์เป็น อ่าแบบสัมผัสเราก็แถมให้ลูกค้านะคะ พร้อมใช้งานอ่าล้างทำความสะอาดแล้วค่ะคันนี้ งานสวยมากๆค่ะลูกค้าถ้าชื่นชอบนะคะ แวะมาทดลองขับ ดูรถตัวจริงของทางร้านได้เลย ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นที่ราคาเบาๆนะคะ ของคัสซีนอกพร้อมใช้งาน สวยๆเลย ทรงกระบะนะคะ ลูกค้าอ่าความสูงตรงนี้จะสูงอยู่ที่ ห้าสิบเซน ตัวนี้เป็นลอนคู่กระดูกสามมิตรตรงนี้นะคะ แล้วก็มีกระดูกขั้นกลาง งานเชื่อมเป็นงานเชื่อม ซี โอ ทู โชว์ตะเข็บนะคะ ตัวนี้ รอบคันเลย อ่าเป็นเหล็กเหล็กแผ่นพื้นสี่มิลนะคะ และเหล็กโครงสร้างก็ใช้เหล็กแผ่นสี่มิลนะคะ ลูกค้า เหล็กหน้าสี่ทำฝาท้ายสวยๆใหญ่ๆ เพื่อความแข็งแรงคงทนนะคะ ตัวนี้สีสวยมากนะคะ คันนี้ก็จะเล่นลายน้ำเงินขาวดำชมพูนะคะ สวยๆแบบนี้ แผ่นสะท้อนแสงมอกตามที่กฎหมายขนส่งกำหนดเราก็จัดใส่ให้ลูกค้าเพิ่มเติม เรียบร้อยนะคะ ตามนี้ ดูคัสซีช่วงล่างกันบ้าง ตัวนี้เป็นคัสซีนอกนะคะ ลูกค้า เราเก็บงานให้ลูกค้าละเอียดยันช่วงล่างนะคะ งานคัสซีของเรานะคะ เน้นสวยนะคะ เน้นเงานะคะ ประมาณนี้นะคะ ลูกค้า งานสีไว้ใจเราได้นะคะ ลูกค้าตัวนี้เป็นคัสซีนอก สีสวยๆนะคะ คมชัดนะคะ ลูกค้าใช้งานยาวๆ ไม่มีสีตกนะคะ ลูกค้าแวะมาดูได้ ตัวนี้สวยมาก ทรงฝาท้ายก็จะเป็นทรงปากนกแก้วงับข้างนะคะ ลูกค้า หูช้างเป็นหูช้างคู่ให้นะคะ ด้านท้ายเราใส่ตัวใหญ่นะคะ ตัวนี้ แพงพอสมควรนะคะ เราใส่ตัวใหญ่สุดให้ลูกค้าเพื่อความแข็งแรงคงทนในการดันท้าย อ่ะส่วนตัวตะขอนะคะ หน้าหลังลากจูง เราใส่ให้ลูกค้าทุกๆคันทั้งข้างหน้าข้างหลังนะคะ ชอบแบบนี้นะคะ มาดูได้ที่อู่หรรษาเนาะ ตอนนี้ก็เล่มทะเบียนออกเป็นหูช้างคู่นะคะ กันหงายก็ใส่ให้พร้อมนะคะ ตัวนี้ สวยๆแบบนี้น้องยังว่างยังโสดนะคะ ท่านไหนที่มองหาอยู่ถูกตาถูกใจนะคะ ได้ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้แล้ว อยากจะแวะเยี่ยมชมหรือจับจองสักคันหนึ่งไปไว้ใช้งานค่ะ คันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่เราแนะนำลูกค้าเลยสร้างขึ้นเสร็จใหม่เนาะ ราคาไม่สูงด้วยค่ะ เป็น อ่าคัสซีนอก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า โค้ดเครื่องก็คือ Jo ห้า ดี นั่นเองนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้า สี่สูบ common rail เทอร์โบ remap กล่องให้พร้อมใช้งานนะคะ ลูกค้า จบอยู่ที่ เจ็ดแสน บาทได้สวยๆตามภาพแบบนี้เลย ท่านไหนอยากรับไปไว้ใช้งานไปไว้ดูแลคันนี้น้องยังโสดค่ะ แวะมาดูงานจริงตัวจริงคันนี้ได้นะคะ ที่อู่หรรษาของเราค่ะ วันนี้นะคะก็พาคันนี้มาให้ได้ดู เดี๋ยววันหลังเราจะพาเดินชมรถเสร็จพร้อมใช้งาน อ่ารอบๆอู่กันเนาะห่างหายไปนานพอสมควร อ่ามีหลายรุ่นหลายยี่ห้อ หลายราคาไม่ว่าจะเป็นคัสซีนอกคัสซีไทย เดี๋ยวเราพาเดินชมกันค่ะ วันนี้ดูคันนี้ก่อนนะคะ รอเจ้าของมารับกลับไปไว้ใช้งานไปไว้ดูแลอยู่ค่ะลูกค้า ถ้างั้นคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วเอาไว้เจอกันใหม่โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีค่ะ